แต่งตัว สวยทุกคนเลยนะ เต็มเต็มมาก สวยมากเลยครับ โอ้โห นี่เปิดข้างให้ทุกคนเลยเนี่ย ขึ้นบันไดขึ้นด้านนี้ได้เลย
ยืนบนนู้นดีกว่า
จ้าจ้า ครับครับ
อ่ะเสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่ว
สวยมาก น้องหมากน้องคิมคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเนาะแล้วเราค่อยพูดคุยกันเนาะ
ได้ครับ
ขอกรุ๊ปหนึ่งรีบขึ้นเลยค่ะ
พี่ฝากผู้ใดนะคะ กลุ่มหนึ่งนะคะซ้ายขวาค่ะ
balance ด้วยนะคะ
ข้างด้านข้างเวทีขยับถอยหลังนิดนึงนะคะ
ตะกล้องพร้อมไหมคะ
มองกล้องพี่จอยนะคะ
อ่ะ
สามช็อตนะคะกล้องพี่จอยนะคะ
ที่มีไฟนะ นับนะคะ
1 2 3 1 1 2 3 2 1 2
2 3 กลุ่มสองค่ะกลุ่มสองค่ะรีบๆเดินหน่อยค่ะคุณป้า ได้ กลุ่มสองนะคะกลุ่มสองเรียบร้อยยังคะ พร้อมนะพร้อมนะ หนึ่งสองสามตะกล้องพร้อมไหมคะหนึ่งสองสาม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  โอ้ลงมาค่ะกลุ่มค่ะกลุ่มสามกลุ่มสามขึ้นมาเลยค่ะกลุ่มสาม
กลุ่มสามค่ะ
กลุ่มสามมีหนู8คนเข้ามาเลยค่ะสี่สี่เข้ามาเลยค่ะ นะคะอีกสองคนมาด้านขวาค่ะน้องคะเร็วคุณป้าคะเร็วๆหน่อยค่ะ เอานะคะมองกล้องนะกล้องกลางนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคลงค่ะ ลงลงลง เพราะว่าลำบากลำบากกลุ่มสี่ขึ้นมาเลยค่ะกลุ่มสี่ขึ้นมาเลยค่ะ กลุ่ม40คนนะคะเข้าเลยค่ะด้านละห้า อย่าเพิ่งทักทายค่ะมองกล้องค่ะมองกล้องมองกล้อง นะคะ หนึ่งสองสามหนึ่งอ้าว ได้พร้อมนะ แต่ต้องพร้อมไหมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าหนึ่งสองสามโอเคค่ะขอบคุณค่ะกลุ่มถัดไปค่ะกลุ่มห้าป้าอังบ้านคิมค่ะ10คนค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะเอาพร้อมนะ10คน นะ มองกล้องนะคะ มองกล้องกลางนะคะ นั่งโต๊ะนะคะ โอเคนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกท่านเชิญทางด้านขวามือค่ะ กลุ่มหกค่ะกลุ่มหกขึ้นมาเลยกลุ่มหก
ที่นะคะช่วยกลับไปนั่งที่ก่อนนะคะ
กลุ่มหกแฟนคลับคิมค่ะขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วครบหรือยังครบหรือยัง พี่หมากพี่คิมมองกล้องด้วยค่ะ มองกล้องค่ะอย่าเพิ่งคุย พี่คิมมองกล้อง ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครบค่ะขอบคุณค่ะโต๊ะเลยค่ะโต๊ะเลยค่ะคุณถัดไปค่ะ กรุณานั่งโต๊ะด้วยนะคะ กลุ่มที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับโต๊ะนะคะ
พร้อมไหมคะ นับแล้วนะ พร้อมยัง พร้อมยังคะ นับแล้วนะคะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามลงค่ะกลุ่มเจ็ดลงค่ะ กลุ่มถัดไปค่ะ ระวังสะดุดกระโปรงน้องคิมนะคะ กลุ่มถัดไปกลุ่ม8 11คน มองกล้องค่ะมองกล้อง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสามครั้ง ลงค่ะลงค่ะลงค่ะ ลงค่ะ กลุ่มสุดท้ายแล้วค่ะกลุ่มสุดท้าย MK กลุ่มสุดท้ายขึ้นมาระวังกระโปรงน้องคิมนะคะ รีบๆเร็วกลุ่มสุดท้ายแล้ว กลุ่มสุดท้ายแล้วค่ะ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังขึ้นมาแล้วหรือยัง หนึ่งสองสาม ที่ค่ะนั่งประจำที่ค่ะ ทุกคนนั่งประจำที่นะคะ ทุกคนกลับที่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตัวแทนบ้านที่เราคุยกันไว้เนาะ กล่าวอวยพรน้องหมากน้องคิมนะคะ เริ่มจากบ้านคิมนะคะ อยู่ไหน
ไปได้ไหม ได้ได้ค่ะได้
ตัวแทนจากบ้านน้องคิมนะคะ
ค่ะตัวแทนจากบ้านน้องคิมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเราอะมองเห็นความรักของคนทั้งคู่นะคะ มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่เป็นเพื่อนมาเป็นแฟนมาเป็น fiancé นะคะ จนมาเป็นคู่หมั้นมีวันดีๆ แบบนี้เป็น Mr. and Mrs. สุภารัตน์ <laughs> สำหรับแฟนคลับอะนะคะ ก็คงจะเหมือนความฝันที่เป็นจริงนะคะ เหมือนละครที่จบแบบ happy ending แต่ว่าสำหรับทั้งคู่ก็คงเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่นะคะ ของการแบ่งปัน ความรัก ความสุข ความอดทน เสียงหัวเราะ ความเข้าใจ ความเป็นครอบครัว ที่รวบรวมหัวใจของคนทั้งสองครอบครัว แล้วก็แฟนคลับทุกคนทั้งที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ข้างนอกด้วยนะคะ เราทุกคนจะสนับสนุนน้องทั้งคู่เสมอไปนะคะ เพราะว่าคนทั้งคู่เป็นเหมือนที่รวมดวงใจของเรานะคะ แล้วก็เป็น คนที่ทำให้เรามารวมตัวกันในวันนี้เพราะความรักนะคะ Finally, love is a game two can play and both win. ขอบคุณค่ะ
ขอคนถัดไปเลยค่ะบ้าน
ก็ สวัสดีนะคะคู่บ่าวสาวแล้วก็สวัสดีแขกทุกท่านนะคะ จริงๆตื่นเต้นมากนะคะ ก็อยากจะแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ เราเป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยากจะขอบคุณทั้งคู่ที่ให้เกียรติ เราได้ เห็น ให้เราได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้เห็นจุดเริ่มต้นของทั้งคู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าทั้งคู่เติบโตกันมานะคะ มีทั้งความรักความเอาใจใส่ของทั้งคู่เองแล้วก็มีให้แฟนคลับมาเสมอมาค่ะ วันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งคู่ แล้วเราก็สัญญาว่าจุดเริ่มต้นจุดนี้ เราก็ยังไม่ปล่อยมือจากทั้งคู่ไปนะคะ เราพร้อมที่จะคอย support สนับสนุนทั้งน้องหมากแล้วก็น้องคิม ให้ ดูพัฒนาการทั้งเรื่องของครอบครัวและก็การทำงานค่ะ เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างทั้งคู่เสมอ แล้วก็ขอบคุณจริงๆค่ะ พวกเรามีความสุข ไปกับคู่บ่าวสาวจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ บ้านหมาก pantip ค่ะ
ค่ะก้าวแรกตั้งแต่เตชิต ที่เราก้าวไปด้วยกันผ่านอะไรมาด้วยกัน รับปริญญาที่มองเห็น งานบวช จนกระทั่งมาถึงวันนี้ ที่เห็น หมากมีชีวิตคู่มีความสุขกับน้องคิม พวกเราเห็นมาโดยตลอด แล้วก็ หวังว่า จะได้เห็น หลานตัวเล็กๆ พวกเราจะเฝ้ารอ แล้วก็ขอบคุณที่ให้แฟนคลับอย่างพวกเรา มามีส่วนร่วมในวันนี้ คิดว่าทุกคนน่ะดีใจมากๆ แล้วเราก็ตั้งตารอวันนี้แหละ ที่เห็นหมากมีความสุข ขอให้ทั้งคู่นะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตคู่ หน้าที่การงานก็ให้เจริญรุ่งเรือง ก็ขอบคุณที่ให้เรามีส่วนร่วม ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายนะคะ ตัวแทนบ้านปรินเนาะก็จากวันแรกที่เรามองหมากมาเนาะแล้วก็เห็นหมากเติบโตมาเรื่อยๆ ในวันนี้แบบเรามีความภูมิใจ ที่ เรามีความภูมิใจที่แบบได้เห็นวันนี้หมากเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็พา น้องคิมเดินไปข้างหน้า เดินไปชีวิตข้างหน้าที่จะมีแต่ความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ น้องหมากคือความสุขของพวกเรา แล้ววันนี้น้องคิมคือความสุขของน้องหมาก เพราะฉะนั้นน้องคิมก็คือความสุขของพวกเราด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ก็ลำดับถัดไปนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยอยู่แล้วนะคะ ก็ขอแฟนคลับทุกคนนะคะ
ครับ ก็
ค่ะก็
ตื่นเต้นอ้าว
สวัสดีค่ะก่อนไหมสวัสดี
ไม่นัดกันเลยสวัสดีคร
อ่ะสวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะครับผม ก็คงไม่ต้องบอกอะไรวันนี้เป็นวันที่เราสองคนมีความสุขมากๆนะครับ ก็คง มีแต่คำขอบคุณจริง ๆ เลย ทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่อยากให้มาด้วยก็อยากจะให้มากันได้เยอะมากกว่านี้เนาะแต่ว่าอย่างที่เห็นสถานที่มันก็รับได้แค่นี้จริง ๆ เนาะก็
ใช่ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ตัวผมเองตัวน้องเองมีความสุข แล้วก็ขอบคุณมากที่คอย อยู่ข้างๆกันทั้งบ้านคู่บ้านเดี่ยวนะครับ ผมขอบคุณที่ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อ ทุกๆคนในกลุ่มด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนแล้วก็ คอยดูเราตั้งแต่เรื่องแรกอะเนาะแล้วก็จนเรา in love จนเรา ขอกันจนเราแบบ ก็เหมือนเราก็อยู่ใน part หนึ่งของชีวิตด้วยกันนะฮะ โอเคโยนละโยนละ <laughs>
ก็พูดไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ก็เหมือนกันนะคะอยากจะขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่ support เรามาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะแล้วก็ยังคงอยู่ด้วยกันจนถึงวันที่สำคัญมากๆของเราที่แบบเชียร์เรามาตลอดคิมบอกจริงๆถ้าไม่มีแฟนคลับเราก็คงไม่มีแรงที่จะมาอยู่ถึงทุกวันนี้ได้ ก็ทุกคนคือมีความสำคัญต่อเรามากๆถึงบางทีเราอาจจะไม่ได้แสดงออกแต่เราคิดถึงทุกครั้งและเราก็ดีใจทุกครั้งที่เวลาแบบไปออกอีเวนต์แล้วก็เจอทุกคนได้พูดคุยได้เมาท์มอยได้
ใช่ใช่
ถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนคือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราจริงๆนะคะก็ถ้าเกิดว่าวันนี้มีอะไรผิดพลาดก็อยากจะขอโทษด้วยจริงๆนะคะเราทำดีที่สุดแล้ว
ครับ <laughs> ใช่เราก็อยากจะพาทุกคนได้เห็นในบรรยากาศที่เรา
ใช่
อยากให้เห็นนะเนาะมาอยู่ร่วมกันในณเวลาเดียวกันนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นความทรงจำ
ใช่แล้วค่ะ
กันตลอดไปนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม <laughs>
ก็ยังไงดี
ก็ยังไงดีเราจะจบไงดีเราจะเดี๋ยว เหรอ ก็คงทราบแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะได้ชมภาพสดจากตรงนี้นะครับผมก็ เนาะ มากินข้าวพร้อมกัน นะ <laughs> โอเค สุดดูดีทุกคนเลยอ่ะบางคนจำไม่ได้เลยเมื่อกี้ มองเข้ามาข้างๆแล้วแบบเฮ้ยอ๋อจำได้แล้ว
ใช่ ใช่จริงๆมันตีกระบังขึ้นแบบ ปกติมาแบบว่า
เออ
เปิดช่างเลยอ่ะสุดยอดจริง ขอบคุณนะคะวันนี้ก็ happy มากๆมีความสุขมากๆก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับเรานะคะ
ครับ ครับ
หลังจากนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวมีแฟนคลับมาบางส่วนเอาของมาให้แล้วนะคะเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูไหมไปดูไหมได้ได้ขอบคุณครับ โอ้ยอะไรมีไฟด้วยอ่ะ ขอบคุณครับ
จริงๆเราไม่ได้หวังอะไรเลยเราอยากจะแค่แบบว่าเจอแฟนคลับทุกคน
เออ ใช่ใช่
ให้ ข้างหน่อยนะให้ข้างหลังดูด้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
จะแกะยังไงเนี่ยไม่กล้าแกะเลย
เอ้ยผมคิดดีนะ <laughs> ไปฮันนีมูนกัน โอเค
ค่ะเดี๋ยว
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก่อนกลับ
ค่
มาก
ขออนุญาตถ่ายรูปทั้งหมดเลยได้ไหมคะ
ะ
ๆเราให้เราอยู่ตรงไหนดี
เดี๋ยวยืนรอก่อนให้แฟนคลับขึ้นไปก่อน
ให้พี่ โอเคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออโอเค เป็นเซลฟี่อย่างเงี้ยเหรอคะ โอเค
จะถ่ายรูปหมู่กับแฟนคลับทั้งหมดอะค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องหมากน้องคิมขึ้นเวทีเลย
นั้น พวกเรานะคะ มาเลยค่ะ รวมกันก่อนแล้ว
ทุกคนขึ้นมาข้างหน้าเลยค่ะ
ทุกคนมาตรงนี้นะคะ มาพยายามตรงนี้เนาะ โอเค ไม่ต้อง
มาเป็นเลนกลาง
ใกล้ไม่ต้องใกล้เวทีมากเพราะถ้าใกล้มากเดี๋ยวน้องก็จะบังเรา
ทุกคนอย่าถ่ายรูปน้องเราถ่ายรูปหมู่
ทุกคนค่ะ
ทุกคนเอา
นี่ อันนี้ไม่ได้จับโทษที
จะถ่ายรูปไหมจะถ่ายรูปไหมเอากล้องมาก่อน เอานะ
อ่ะทุกคนค่ะเตรียมตัวนะ
พี่หมากพี่คิม พร้อมแล้วบอกนะ มองกล้องนะ
ทุกคนทุกคนเอามือถือลงก่อนไม่สวยเลยพอมีมือถือแล้วไม่สวยเลยนะคะ เอามือถือลงก่อนนะ
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ด้านหน้าย่อหน่อยนะด้านหน้าย่อหน่อย ข้างหน้าย่อหน่อยค่ะ ได้เนี่ยค่ะไอทีนะคะด้านหน้าย่อหน่อยนะคะ เอาออกไปเลย
ทุกคนคะ โอเคค่ะ เข้าที่ได้แล้วนะคะ ประจำที่เนาะเดี๋ยวเรา bye bye น้องพร้อมกันนะคะ ทุกคนเข้าที่นะคะ เดี๋ยวเรา bye bye แล้วก็ส่งน้องเนาะ ทุกคนคะเข้าประจำที่นะ
กลับที่นะคะเชิญกลับที่นะคะ
ทุกคนคะกลับที่ก่อนนะ
ที่นะคะ
ทุกคนกลับที่ก่อนนะ
ที่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรา bye bye น้องพร้อมกันนะคะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณนะคะ อ่ะโบกมือ bye bye
อ่ะ bye bye นะ
น้องหมากเลยเร็ว bye bye
bye bye น้องนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ทางนู้นหน่อยทางนู้นหน่อยอ่ะไม่ลืมเนาะด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะ จ้า โอเคนะคะ อ่ะ bye bye น้องนะ
รักนะ
ให้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
ยินดีด้วยนะ
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลย รักเช่นกันรักเช่นกันขอบคุณมากๆขอบคุณ
พี่หมากพี่หมาก ดีใจมากเลยที่มีวันนี้พี่หมาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โอ้ยดีใจอ่ะดีใจอ่ะดีใจอ่ะชื่นใจ
บ๊ายบายมด ลงมาบ้าง